เช้าเช้ารับหนึ่งคัน นะ คันนี้สไลด์มานะครับ เอฟ ซี ประจำอู่ อ่าคันนี้แกบอกว่าขับรถไปมีเสียงระเบิดดังปุ๊ก ดังปุ๊บตรงหน้า ห้องเครื่องนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะฮะ ทีมงานตรวจสอบหลังจากยกสไลด์มา ทีมงานตรวจสอบเจอ หม้อแบตระเบิดนะฮะตรงขั้วบวกตรงนี้ร้าวร้าวหมดเลย แล้วก็น้ำกันน้ำกรดนะฮะ ลงเต็มพื้นเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวใช้น้ำเปล่าล้างทำความสะอาดนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยววัดโวลต์ให้ดู วัดโวลต์ เหลืออยู่ สองจุดสาม โวลต์นะครับอ้าวแบตเสื่อมนะคันนี้รอตามนะเกิดจากสาเหตุอะไรแบตระเบิด ตั้งแต่ซ่อมรถมาเคยเจอประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะฮะแบตระเบิดแต่อันนี้ถึงว่าระเบิดยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะบางคันระเบิดฝากระโปรงเบี้ยวเลยนะ ก็ น่าจะเกิดสันนิษฐานไว้นะครับน่าจะเกิดจาก ได overcharge หรือเปล่านะครับเอารอตามเดี๋ยวเคสนี้นำมาบอกกล่าวครับ